ล้อเดิมพี่เอไปหยิบชุดล้อเดิมมาให้หน่อย อันนี้เป็นชุดล้อเดิม
ครับผม
ขี่มันไหมตั้งตั้งแต่เปลี่ยนคลัตช์มือแล้ว
มันครับ
เอาเรื่องใช่ไหม
ครับ
นี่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 โอ้โห เคนากิระหอยอ่ะ กราบสวัสดีท่านพี่น้องป้องไปทุกคู่ทุกคนนะครับพี่น้องเด้อ ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้ดิ กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกลับมาแล้วก็โคตรเอา Racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีน้อง เอฟ ซี มาหายแล้วครับ เปิดมาไกลด้วยนะฮะก็หลายคนก็อาจจะคุ้นๆหน้าหน้าตากันนะครับ เพราะว่าน้องเคยออกช่องเรามาแล้วรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้น้องมาอัปเดตเว้ยอัปเดตรถของตัวเองนะครับผมเป็นเวฟร้อยสิบนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าช่องเรามันร้อยสิบมันตูมอะครับน้องๆเอออะไรอะไรก็ร้อยสิบร้อยสิบอะเออ คนขับร้อยยี่ห้ากับ เอ็มเด็กพีซีก็น้อยใจไปมั่วแล้วเดี๋ยวจะให้พาชมเวฟร้อยสิบที่อัปเดตจากคลิปก่อนนะครับผมเป็นน้องเอะนะครับผมน้องเอะเวฟร้อยสิบคันสีส้ม เราลงไปหลายเดือนแล้วแหละนะครับผมวันนี้ ไม่ใช่สีส้มแล้วอะ เดี๋ยวต้องให้น้องเหลาแล้วแหละว่า เติมแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับผมมา ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอะครับ
อายุเท่าไหร่
สิบห้าครับ
มีมีโอ้เออจะมีมีมีแฟนยังครับ
ยังครับ
เดี๋ยว ดูดีๆนะผม โอ้โถไป โอ้ บ่ธรรมดามันบ่ธรรมดานะผมอ่ะพี่เอ๊ะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่ารถเราเนี่ยจากคลิปเดิมเลยนะ เราทำอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะครับพี่เอ๊ะ
ครับ
เราจะเริ่มจากตรงไหนดีอ่ะ
เอาชุดสีก่อนเลยพี่
อ่ะชุดสีก่อนเลยนะครับผม
ครับ
ชุดสีเปลี่ยนใหม่เนาะ
ครับ
สีเดิมเป็นสีอะไรพี่เอ๊ะ
ส้มดำครับ
ส้มส้มดำ
ครับ
อ่ะสีเดิมจะเป็นสีส้มดำนะครับผมตอนนี้เปลี่ยนเป็นสี
ชมพูแก้วครับ
ชมพูแก้ว เดี๋ยวก็ให้ดูก่อนนะครับแป๊บนึง นี่เชียบ คือแบบสงสัยอะครับพี่เอครับทำไมมันต้องไม่มีตรงนี้อะทำไมมันต้องไม่มีตรงนี้อะครับผม
<laughs> มันจะใส่กรองอากาศไม่ได้ครับ
อ๋อนี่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  อ่าเดี๋ยวเราค่อยเหลาเดี๋ยวเราค่อยเหลานะครับผมอ่าอันดับแรกก็จะเป็นชุดสีใช่ไหมครับพี่เอ
ครับ
อ่าต่อมาเราเปลี่ยนอะไรอีก
โชคชโยของแท้ครับ
ชัยโยแท้อ่าอย่างอย่างที่บอกนะครับชัยโยมันมีก๊อปด้วยเนาะ
ครับ ครับ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับเอ๊ะ
สองเก้าห้าครับ
ตัวนี้สูงสองร้อยเก้าสิบห้ามิลนะครับผมอ่าเป็นของแท้นะผมชัยโยชัยโยจะมีก๊อปแท้นะดูราคาดีๆนะครับผมราคาของแท้ก็น่าจะพันไปๆประมาณนี้นะครับผมโอเค
จะมีสลัก
อ๋อมีอ๋อมีสลักด้วยของแท้จะไม่มี
ครับ ของก๊อฟ
เออของก๊อปของแท้จะไม่มี
ก๊อฟจะไม่ครับ
เออของก๊อปจะไม่มีนะครับผมอ่าของแท้จะมี Made in Thailand นะครับอ่าประมาณนี้อ่าจบกันเรื่องโช้คหลัง ต่อมา arm ไหม arm ไหม
ครับ
arm เราเปลี่ยนไหม
ครับเป็นอาร์มย่นเจาะครับ
arm ย่นเจาะ
ครับ
อ่าอันนี้เป็น arm ย่นนะครับของโบชิไทยแลนด์นะครับผมอ่าถ้าโบชิดูอยู่ก็สปอนเซอร์ได้นะครับผมบักเจ้ากล้วยอยากใส่นะครับเอ้ยไม่ใช่บักเจ้ากล้วยนี่หว่าบักเอเลี่ยนนี่หว่าเออเอเลี่ยนนะครับผมอ่า
เอเลี่ยน
คลิปก่อนคลิปก่อนเป็น arm อะไรเอ๊ะ
เป็นอาร์มยืด ที ที เค ครับ
เป็น arm ยืด ที ที เค
ครับ
อ๋อตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นย่นละ
ครับ
อ้าวท่อหายอ่ะยังไม่บอกว่าทำไมท่อหายนะผมนะเราพูดถึงเรื่องอื่นก่อนชุดล้อชุดล้อเดิมพี่เอ๊ะไปหยิบชุดล้อเดิมมาให้หน่อยอันนี้เป็นชุดล้อเดิม
ครับผม
มันอ่านว่าอะไรเอ๊ะเอ๊ะอ่านบอกไหม
ไม่ครับ
เออคันคันให้ไอ้เดาเด้อไอ้ก็คิดว่ามันอ่านว่าแซบเจเปียนนั่นสิละเอาบ้านบ้านภาษาบ้านเขาเดินน้องได้แซบเจเปียนไม่ใช่หรอกมันจะน่าจะเป็น เอส เอ พี เจแปนริมนะครับผมเออพูดเล่นพูดเล่นนะครับผมเนี่ยนี่เป็นโลเดิมวันนี้เรามาทำอะไรพี่เอ๊ะ
มาเปลี่ยนขอบใหม่ครับ
ขอบล้อใหม่สีใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพาชมสีใหม่แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราพูดเรื่องรถของเราต่อก่อนนะครับผมอ่ะวันนี้อย่างที่บอกก็คือมาเปลี่ยนชุดล้อใหม่นะครับผมเบาะยังเป็นเบาะเดิมอยู่ไหม
ครับ
เบาะใบเดิม
แต่ไปหุ้มใหม่ครับ
ไปหุ้มใหม่โอเคฝั่งซ้ายมีอะไรฝั่งซ้าย
ไปดูกันเลยครับ
บนแล้วไปดูกันเลยไปจัดไปโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยชี้ไปโคตรจ้าบอกโอ้เตรียมก้าวจ้าโอ้เสียตาอะไรวะพิมพ์หน่อยเอ้ยใส่แว่นเด้อเด้อผู้ใดเบิ่งอยู่เนี่ย
เจอแล้วผ่าน
เย็ดเคเย็ดเคโคตรจ้าบเลยครับเปิดอยู่โอ้ยแสบตาเว้ยเหลี่ยมมองเลยวะโอเคอ่ะประมาณนี้นะผมตัวฝาครอบเบรกหลังเนาะแล้วก็ดุมสเตอร์อ่าจะเป็นสีโอ้สีอะไรวะแสบตาที่หายเลยมันแสบตาจริงนะผมใครที่ดูอยู่ก็ใส่แว่นด้วยนะฮะอ่าโอเคประมาณนี้อ่ะขยับมาฝั่งซ้ายมาถามเรื่องเรื่องโซ่สเตอร์เราไล่เบอร์อะไรครับคันนี้
สิบสองสามสองครับ
สิบสองสามสอง
ครับ
เครื่องลูกอะไร
ห้าสามเท่าเดิมครับ เปลี่ยนแคมเปลี่ยนแคมครับ
ห้าสาม เปลี่ยนแคมยังยังเป็นเหมือนเดิมจากคลิปคลิปก่อนไหม
ครับ เปลี่ยนแค่แคม
อ๋อโอเคก็เป็นลูกห้าสามเปลี่ยนแคมด้วย
ครับ
นะครับโอ้ my godness โอ้โหท่ออะไรอยู่ฝั่งซ้ายวะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อนนะให้ดูก่อนเราค่อยพูดให้ดูก่อน
เขาท่อโคตรใหญ่อะปื๊ด
เหรอเงี้ยเต็มกราฟจัดอะครับเปิดโอ้ว่าโถวะอยู่ฝั่งซ้ายวะเฮ้ยคันแรกของช่องเลยนะเอ๊ะ
สายสองคันเลย
เดี๋ยว
ครับ
เยสเคเต็มกราฟจัดอ่ะอ่ะพี่เอ๊ะพี่เอ๊ะพูดเรื่องท่อหน่อยทำไมท่อมันเป็นฝั่งซ้ายมันยี่ห้ออะไรแล้วมันเป็นผาอะไรอ่ะบอกเพื่อนๆหน่อยครับผม
ครับ ไล่ขอท่อมายี่
อ่า
ยี่ยี่แปดครับ
อ่า
มาสามห้า
อ๋อ
มาสามแปดครับ ไว้เผื่อใช้ลูกโตครับ
อ๋อไว้เพื่อใช้ลูกโต
ครับ
ก็คือเราจับท่อมารอแล้วว่างั้นเถอะ
ครับผม
อ่าเอาไล่ไล่ไล่ใหม่นะช่วงต้นจะเป็นยี่สิบแปด
ครับ
ขยับมาเป็นสามสิบอ่าสามห้า
สามห้า ครับ
แล้วก็มาสามแปด
สามแปดครับ
อ่าโอเคแล้วก็จะมาถึงส่วนส่วนของปลายนะครับ
ครับ สีดิบ
สีดิบเลย
ท่อ ครับ
มันเป็นไทเทไหมหรือว่าเป็นเลดเป็นเลด
มันเป็นเลสครับ
อ่าเป็นสแตนเลสนะครับท่อใบนี้เป็นสแตนเลสอ่ะยี่ห้อ
เป็นเกมได้ไงครับ
เกมได้ไง
ชื่อคนทำครับ
เกมได้ไง
เกมได้ไง
เออนะ จี ที ซี เกม
ได้ไง
เกมได้ไงนะครับผมอ่าอ่ะโอเคนะครับผมชื่อยี่ห้อก็แปลกๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าที่แปลกอย่างหนึ่งคือโหท่อลอดซ้ายครับน้องมันโคตรจ้าบเลยอ่ะ เยโธเสียงมันไงแสบหูไหมเอ๊ะคันนี้
ต้องลองฟังครับ
อ่ารอฟังเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ พี่ๆประกอบชุดล้อแป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราใส่ล้อเสร็จแล้วเราค่อยมา test ลองขับดูแล้วก็ มาดูว่าน้องเอ๊ะ หนักเท่าไหร่นั่งรถไปเนี่ยมันจะเตี้ยแค่ไหนนะครับผมก็ฝากติดตามชมด้วยอย่ารีบเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง แก้ว
Two thousand years later.
โอเคครับเรามาต่อกันนะครับผมอ่าชุดล้อที่บอกโอ้โหสีขวดจาบเลยว่ะเปิดแบบโอ้ประตูบอกอ้าสอนอะไรวะสัวสีโอ้แบบ สียังแสบอะครับเอ๊ะชอบสีนี้ใช่ไหมเอ๊ะ
ครับ
เย็ดเคถือหน่อยถือหน่อยล้างมากไหมเนี่ยดุมเนี่ยไม่ได้ล้าง <laughs> อันนี้เป็นสีอะไรครับบอกเพื่อนๆหน่อย
สีชมพูครับของโยโก
ของโยโกสีชมพูนะครับโอ้แสบตา คือน้องจะเอาแสบตาไปไหนครับเนี่ยโอ้โหอย่างชอบอ่ะ สีล้อนะครับผมเป็นสีชมพูของโยโกนะครับน้องๆโคตรแสบตา ดูเดี๋ย สีสีแบบหน้าโดนด่ามากเลยตั้งแต่ตั้งแต่ดุมสเตอร์แล้วก็ฝาครอบเบรกหลังแล้วนะผมโห โคตรสุดอะครับน้องๆอันนี้เป็นส่วนของอ่าล้อหลังนะครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอล้อหน้าอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วเรามาดูตอนประกอบเสร็จจบดีกว่าว่าหน้าตามันจะหล่อแค่ไหนนะครับผมเวฟร้อยสิบสีชมพูคันนี้นะครับผม
A few moments later.
ยูฮู เสียบตาไปดู ท่อหายครับน้องๆ เจดอ เจดอ เทจัดนะครับ เจดอ อ่าเป็นไงครับพี่พี่ เปลี่ยนโลแล้ว feel การขับขี่ต่างกันไหม ไม่เกี่ยวเลย <laughs> แล้วหาขาตั้งยากด้วยนะเอาท่อมาไว้ฝั่งซ้ายอะโคตรลำบากครับน้องๆเยโดโคตรจ้าว อ่ะพี่เอ๊ะมา จัดหน่อยจัดหน่อย ถอยเอานั่งเลยนั่งเลย เอ้ยคันนี้คันนี้ยังเราเราเรายังพูดไม่หมดใช่ไหมเอ๊ะ
ครับ
คันนี้มันมีอะไรอีกนะ ใต้เบาะอ่าใต้เบาะมีมีมี จัดมาพี่เอ๊ะจัดมา นี่ยาโล เต็มกราฟอะครับน้องๆถังมิเนียมอะครับ อ๋อนี่ยึดยึดดีอยู่ยึดดีอยู่ยึดดีอยู่โอเค อ่าถังมิเนียมนะผมด้านด้านในจะมีถังมิเนียมแล้วก็ regulate อันนี้ใส่โกโก้เฉยๆนะครับเพราะว่าไม่มีสายอะไรเลยนะฮะผมอ่านี่นะฮะโอเคก็ประมาณนี้ใต้เบาะ แล้วก็เหลือเอ้ยนี่ หูเนี่ย มันเป็นคลัตช์มือครับคลิปก่อนคลิปก่อนเป็นคลัตช์มือไหมพี่
ไม่ครับ
อ่าคลิปนี้เป็นคลัตช์มือละ แปลงเป็นคลัตช์มือหมดเยอะไหมพี่เอคันนี้
ไม่เยอะครับ
รอบนี้หมดไม่เยอะใช่ไหมคลัตช์มือ ก็ขี่ได้ปกติ โอ้มันแข็งอยู่เด้ ขี่มันไหมตั้งตั้งแต่เปลี่ยนคลัตช์มือแล้ว
มันครับ
เอาเรื่องใช่ไหม
ครับ
โอเคมาลองนั่งดิ นี่ ปาดเวฟร้อยสิบเหลือเหลือเหลือเวฟห้าสิบอะ <laughs> อ่ะถอยออกมาพี่เอถอยออกมา มาเดี๋ยวเราเหมือนเดิมนะผม signature ของช่องเรา เอาไม่ขี่เหรอ เอาเข็นก็ได้เอาเข็นก็ได้เอาจะขี่ก็ได้เอา เออเอา เหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหม โอ้ติดเลยว่ะ นี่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  โอ้โห โคตรเตี้ยบอกเลย เอาเรื่องว่ะคันนี้เอาเรื่องว่ะ โอเคพี่พี่เอลองสักเกียร์สองเกียร์หน่อยดิ เอาเบิ้ลเบิ้ลก่อนดิเบิ้ลก่อน อย่าโล <laughs> นี่ เนี่ยเด้อ เปิดแล้วนะเออทอฟังสายไป เอ๊ะเอ๊ะเบิ้ลเบิ้ลอีกสักหน่อยหน่อย เบาๆเด้อเบาๆเด้อ งี้ ชื่อท่ออะไรนะชื่อท่อ
เกมได้ไงครับ
เกมได้ไงครับผมอ่าโอเคชื่อท่อแม่งโคตรจ้าบอ่ะอ่ะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณน้องเอด้วยที่แวะมาหาวันนี้นะครับอ่าโอเคก็จบไปแล้วนะครับผมกับเวฟร้อยสิบท่อเอ่อ เกมได้ไง ท่อเกมได้ไงนะครับผม อันนี้คือชื่อยี่ห้อของของเขานะผมเออมันเป็นเป็นเป็นชื่อยี่ห้อที่แบบว่า เออมึงจะฉีกไปไหนอ่ะเออใครชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณน้องเอด้วยที่แวะมาหาของจริงอะครับผม เอฟ ซี ตัวจริงนะผมก็ขอบคุณมากนะผมเดี๋ยวถ้าอัปเดตมีอัปเดตแน่นอน
ครับ
มีอัปเดตแน่นอนนะผมก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมใครที่ติดตามชมเวฟร้อยสิบของน้องเอเดี๋ยวจะผมจะขึ้นเฟซไว้ตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวไปเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้แหละสวัสดี โอ้ยมากลายว่าทอหลอดใส่นี่เกมได้ไงอ่ะ เกมได้ไง อ่าพี่เอไปแล้วครับผมบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยนะ แก้ว ไปครับรถดี นี่ก็ขี่ไปบ้านแฮดเลยนะฮะ